เอาละครับ อย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับ ต้องบอกได้เลยว่าสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาต้องยอมรับจริงๆครับความพ่ายแพ้เกิดขึ้นจริงๆสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับไม่มีตัวใดครับที่ข้ามกำแพงได้เลยครับสำหรับวันนี้ออกสตาร์ทกันใหม่แล้วกันขอไปแก้ตัวกันหน่อยครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับหยิบยกมาก็คือในทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแฟร้งค์เฟิร์ตครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้นะเอาจริงๆแล้วต้องบอกว่าก่อนพักเบรกไปในทางด้านของแฟร้งค์เฟิร์ตนะฮะก็ไม่ได้ดีจริงๆครับฟอร์มเนี่ยไม่ได้สม่ำเสมอครับและก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ได้เด่นชัดจนเกินแต่ต้องบอกว่าในเกมนี้การไปเยือนในทางด้านของแฟร้งค์เฟิร์ตเชื่อว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทำได้ครับเพราะฉะนั้นครับไม่ว่าจะเป็นรูปเกมรับหรือเกมรุกเองก็ตามยังคงเชื่อว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะผ่านในทางด้านของแฟร้งค์เฟิร์ตได้ยึดใจแล้วกันครับคู่นี้มองที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์หรือไม่ก็ไปขึ้นดอยเต็มเกมหรือสูงเต็มเกมนั่นเองครับคู่ที่2ครับไปดูในทางด้านของเกตาเฟ่กับในทางด้านของเรอัลโซเซียดาดต้องบอกว่าเกตาเฟ่ตัวเจ็บค่อนข้างที่จะประมาณสัก 3-4 ตัวนะฮะส่วนในทางด้านของ เรอัลโซเซียดัดนะฮะตัวเจ็บก็มีครับแต่ตัวทดแทนยังทดแทนกันได้และฟอร์มนอกบ้านไม่ได้เด่นชัดสักเท่าไหร่สำหรับเรอัลโซเซียดัดครับวันนี้ครับ ผมมองว่าเกตาเฟ่จะไม่แพ้เรอัลโซเซียดัดเป็นอย่างน้อยครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสถานการณ์โซเซียดัดณเวลานี้เกมรับก็หลวมอยู่พอสมควรเกมรุกก็ไม่ได้ดีจนเกินมองที่เกตาเฟ่และจะมีชัยครับคู่ที่3ครับไปดูกันที่เลแคมครับกับในทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้ต้องบอกว่าเกมรุกดีด้วยกันทั้งคู่คือเจ้าบ้านเนี่ยนะครับสำหรับในด้านของเลแคมเนี่ยก็บู๊แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นเกมตีออกริมเส้นอยู่แล้วเชื่อว่าจังหวะ counter attack สวนกลับนะฮะเร็วไวเช่นกันคู่นี้เนี่ยให้ไปที่สูงเต็มเกม90นาทีเต็มนะครับแล้วก็ทั้งหมดที่พูดมา3ตัวนี้เน้นตัวไหนมากที่สุดเดี๋ยวผมสรุปไว้ให้ครับ และต้องบอกพี่ๆได้เลยว่าสำหรับในค่ำคืนนี้สุดมันแน่นอนใครที่ยังไม่ได้ไปสัมผัสกับผมในขับของโกมินิกในโกดังโกมินิกครับเปิดใจได้เลยครับและก็ไปเจอกันต้องบอกว่า @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR code ท้ายคลิปเราจะเจอกันครับและบอกตามตรงครับไม่ว่าจะเป็น signature ชุด3กระสอบ4กระสอบชุดขึ้นดอยเต็มเกม90นาทีเต็มผมจัดให้พี่ๆครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆมีชัยครับโชคดีโอเค thank you ครับ